ตอนนี้เราก็ถึงที่ราชบุรีแล้วนะครับ ก็โฟร์แมนนะครับเข้าทำการเช็คจุดรั่วครับอยู่กับลูกค้าครับส่วนทางทีมช่างเราครับตอนนี้ก็เป็น หัวหน้าช่างครับช่างบานกับรองหัวหน้าช่างครับช่างเหน่งครับก็กำลังทำการชักบันไดสไลด์ขึ้นครับโฟร์แมนกำลังเดินออกมาครับก็วันนี้เราเอามาแต่ทีมหัวหน้าช่างกับโฟร์แมนครับเพราะว่างานที่พื้นที่ไกลๆเงี้ยครับ มันเสี่ยงที่จะโดนเคลมครับเพราะฉะนั้นมันก็จะขาดทุนเรื่องค่าเดินทางเพราะฉะนั้นเราก็จะทำงานทีเดียวให้จบไปเลยเราก็จะคัดเอาแต่คนที่เป็นหัวกะทิมาครับ เดี๋ยวไป ตอนนี้ทีมงานช่างก็กำลัง รื้อหลังคาเพื่อจะเปลี่ยนรางนะครับ อันนี้ก็มีด้านขวามือก็เป็นโฟร์แมนนัทนะครับ คนกลางก็เป็นหัวหน้าบานแล้วก็นะครับรองหัวหน้าเป็นช่างเหน่งครับวันนี้เอาแต่ตัว top ๆมาครับเพราะว่างานไกลครับ นี่ครับที่เหลือก็ standby อยู่ที่บริษัทกันครับ สามคนกำลังทำการรื้อครับเพื่อเปลี่ยนรางครับก็คือของเดิม มีการเทปูนทับรางไว้นะครับเราก็สกัดออกนะครับได้ปูนไปประมาณ ถุงใหญ่ๆนะครับ อยู่ที่กระสอบด้านล่างนะครับเดี๋ยวนี้ก็จะทำการวางรางนะครับ โดยรางที่เปลี่ยนนะครับในรูปก็จะเห็นว่ามันไม่ใช่รางตะเข้นะครับอันนี้มันเป็น สังกะสีที่เป็นแผ่นนะครับมาวางเฉยๆครับ คือพอมันวางอย่างเงี้ยนะครับ มันไม่มีตัว ท้องรางนะครับซึ่งเป็นบ่านะครับมันก็เวลาน้ำวิ่งมาแรงๆมันก็มีสิทธิ์ที่จะล้นออกนะครับก็เป็นเรื่องปกติครับที่มันจะล้นเพราะว่ามันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เป็นรางน้ำนะครับ ช่างก็เลยเอาปูนอุดนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของการแก้ไขงานนะครับของเราก็ทำให้มันถูกตามมาตรฐานนะครับไม่ได้ทำเหมือนช่างเดิมที่เขาทำไว้ครับตอนนี้โฟร์แมนก็กำลัง เอ่อเริ่มวางรางให้เข้ารูปนะครับเดี๋ยวก็จะใช้สกรูยึดที่ปีกรางนะครับ ก็กำลังจะเสร็จนะครับตอนนี้ไล่เปลี่ยนแผ่นอยู่ครับ
You don't know.